ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ มีดอกสโหนนะคะ ดอกสโหนอยู่ในน้ำค่ะ ฝั่งนู้นบรรยากาศดีๆ มีคนกางร่มตกเบ็ดอยู่นะคะ น้ำใสมากเลยนะคะ นี่น่าเล่นค่ะ น้ำน่าเล่นมาก อยากได้ดอกสโหนค่ะ แล้วก็เขี่ยอยู่อย่างนี้แล้วปลาที่ไหนจะมากิน เด็กดื้อค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปนะคะ บนเย็นสบายค่ะ คนเยอะมากค่ะ วันนี้เข้ามาพักผ่อนกัน บนเย็นสบายค่ะ คนเยอะมากค่ะ วันนี้เข้ามาพักผ่อนกัน ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปนะคะ กำลังแดดเลยค่ะ แดดแดดค่ะ แต่ถ้านั่งที่ซุ้มแล้วไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อน มีเด็กดื้อ ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ มีดอกสโหนนะคะ ดอกสโหนอยู่ในน้ำค่ะ เบ็ดใครคะ ผู้หญิงอะไรแม่หน้าทะเลนก็อยากมันกลายอยู่แถวปลวกแดงนะคะ ปลวกแดงของจังหวัดระยองนะคะเนาะ บนเย็นสบายค่ะ คนเยอะมากค่ะ วันนี้เข้ามาพักผ่อนกัน แล้วก็เขี่ยอยู่อย่างนี้แล้วปลาที่ไหนจะมากิน เด็กดื้อค่ะ ค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปนะคะดื้อนั่งเล่นน้ำค่ะ เด็กดื้อเล่นนั่งเล่นน้ำ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปนะคะ ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ มีดอกสโหนนะคะ ดอกสโหนอยู่ในน้ำค่ะ เบ็ดใครคะ น่าเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน มองข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ บรรยากาศดีๆนะ แม่น้ำมันกว้าง เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำอ่างดอกค่ะเนาะนี่ค่ะ ลงเล่นน้ำคงจะเย็นน่าดูนะคะ ขอบคุณที่ แล้วก็เขี่ยอยู่อย่างนี้แล้วปลาที่ไหนจะมากิน เด็กดื้อค่ะ อันนี้เขากระชังปลาเนาะค่ะ นี่สวยงามนะ ข้างบนเย็นสบายค่ะ คนเยอะมากค่ะ วันนี้เข้ามาพักผ่อนกัน ค่ะเนาะนี่ค่ะ ลงเล่นน้ำคงจะเย็นน่าดูนะคะ ขอบคุณที่ สวัสดีจ้า วันนี้เรา พามาชม อ่างดอกกรายนะคะ กำลังแดดเลยค่ะ แดดแดดค่ะ แต่ถ้านั่งที่ซุ้มแล้วไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อน มีเด็กที่น่าเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน มองข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ้าค่ะ ฝั่งนู้นบรรยากาศดีๆ มีคนกลางร่มตกเบ็ดอยู่นะคะ กลายอยู่แถวปลวกแดงนะคะ ปลวกแดงของจังหวัดระยองนะคะเนาะ ผู้หญิงอะไรแม่หน้าทะเลนก็อยากมา ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ้า บนเย็นสบายค่ะ คนเยอะมากค่ะ วันนี้เข้ามาพักผ่อนกัน อันนี้เขากระชังปลาเนาะค่ะ นี่สวยงามนะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปนะคะดื้อนั่งเล่นน้ำค่ะ เด็กดื้อเล่นนั่งเล่นน้ำ น้ำใสมากเลยนะคะ นี่น่าเล่นค่ะ น้ำน่าเล่นมาก อยากได้ดอกสโหน่ค่ะ ค่ะ แม่น้ำมันกว้าง เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำอ่างดอก แม่น้ำมันกว้าง เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำอ่างดอกที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปนะคะดื้อนั่งเล่นน้ำค่ะ เด็กดื้อเล่นนั่งเล่นน้ำ ผู้หญิงอะไรแม่หน้าทะเลนก็อยากมันค่ะ อันนี้เป็นร้านเจนจิรานะคะ เจนจิรา นั่งเย็นสบายนะคะ ข้างบน น้ำใสมากเลยนะคะ นี่น่าเล่นค่ะ น้ำน่าเล่นมาก อยากได้ดอกสโหน่ค่ะ แม่น้ำมันกว้าง เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำอ่างดอก ข้างบนเย็นสบายค่ะ คนเยอะมากค่ะ วันนี้เข้ามาพักผ่อนกัน เบ็ดใครคะ ค่ะ ฝั่งนู้นบรรยากาศดีๆ มีคนกางร่มตกเบ็ดอยู่นะคะ ผู้หญิงอะไรแม่หน้าทะเลนก็อยากมัน เบ็ดใครคะ กำลังแดดเลยค่ะ แดดแดดค่ะ แต่ถ้านั่งที่ซุ้มแล้วไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อน มีเด็กด้วยค่ะเนาะนี่ค่ะ ลงเล่นน้ำคงจะเย็นน่าดูนะคะ ขอบคุณที่นั่งเล่นน้ำค่ะ เด็กดื้อเล่นนั่งเล่นน้ำ ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ มีดอกสโหน่นะคะ ดอกสโหน่อยู่ในน้ำค่ะ อันนี้เป็นร้านเจนจิรานะคะ เจนจิรา นั่งเย็นสบายนะคะ ข้างบนค่ะเนาะนี่ค่ะ ลงเล่นน้ำคงจะเย็นน่าดูนะคะ ขอบคุณที่สวัสดีจ้า วันนี้เรา พามาชม อ่างดอกกรายนะคะ ตกปลานะคะ ฝั่งนู้นเขียวขจีเลยค่ะ ต้นไม้สวยๆ มองไปรอบอ่างนะ แล้วก็เขี่ยอยู่อย่างนี้แล้วปลาที่ไหนจะมากิน เด็กดื้อค่ะ เป็ดใครคะ เป็ดใครคะ แม่น้ำอันกว้าง เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำ อ่างดอก แล้วก็เขี่ยอยู่อย่างนี้ แล้วปลาที่ไหนจะมากิน เด็กดื้อค่ะ ค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลง